คุณผู้ชมคะในยุคโควิด -19 แบบนี้นะคะ ต้องยอมรับว่าหลายธุรกิจได้รับผลกระทบค่ะ แต่วันนี้จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับอีกหนึ่งธุรกิจ รวมถึงเจ้าของผลิตภัณฑ์นะคะ เขาพยายามมองหาโอกาสจากโควิด -19 มีการปรับตัวยังไง ให้สามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้ นั่งกับเราตรงนี้นะคะ เจ้าของผลิตภัณฑ์คอสเมติกที่อยู่คู่กับคนไทยมายาวนานกว่า 40 ปีนะคะ คุณประภาอรพฤทธิพงศิษฐ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกพี่แอน
ค่ะ ได้เลยค่ะน้องมิว
เจ้าของแคร์บิว
ค่ะ
ต้องถามแบบนี้ พี่แอนคะในช่วงโควิดที่ผ่านมาอยากให้เล่าภาพรวมธุรกิจหน่อยเป็นยังไงกันบ้างคะ
ก็เราต้องเล่าก่อนเนาะว่าธุรกิจเราทำอะไรนะคะ
ค่ะ อืม
เราเป็นโรงงานผลิตนะคะ
ค่ะ
ชื่อบริษัท SB อินเตอร์แลบ นะคะ
ค่ะ
แล้วเป็นผู้ผลิตเครื่องสำอางนะคะ ในกลุ่มผลิตภัณฑ์ประเภทเกี่ยวกับการบำรุงเส้นผม
อืม
ก็ได้แก่แชมพูปิดผมขาวนะคะ
ค่ะ
แชมพูสระผม ทรีทเมนต์บำรุงเส้นผม สเปรย์ต่างๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีกลุ่มผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผิวนะคะ ตั้งแต่การทำความสะอาดแล้วก็บำรุง เช่นครีมอาบน้ำนะคะ
ค่ะ
โลชั่นทาผิว สครับขัดผิวเป็นต้นนะคะ
อืม
เริ่มแรกเนี่ยของการทำธุรกิจเนี่ยจริงๆเราเริ่มจากยุคคุณพ่อเลย
ค่ะ
ทำแชมพูเองแล้วก็ไปขายตามร้านเสริมสวย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ จนขยายตลาดไปเรื่อยๆ จนมาเปิดเป็นโรงงานนะคะ แล้วก็ ทุกวันนี้เราก็ขยายไปทางช่องทางกลุ่มร้านค้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมินิมาร์ทซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะตอนนี้ก็ขยายไปถึงห้างสรรพสินค้า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของส่งออกด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าเราขายแบบช่องทางออฟไลน์ละกัน
พอเจอโควิดเข้าไปอาๆๆค่ะค่ะ
100% เลยค่ะ
โอ้ยุคก่อนแบบออฟไลน์ 100% แต่พอโควิดมาปึ้งเดียวปรับตัวยังไงอะพี่แอน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ เริ่มกระทบจากกลุ่มร้านค้าเราก่อนละกันนะคะ
ค่ะ
การที่เขามีหน้าร้าน แล้วเรามีลูกค้าอยู่ทุกจังหวัดในประเทศไทยนะคะ บางจังหวัดเนี่ยก็เจอผลกระทบอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเขตท่องเที่ยว เขตส่งออกนะคะ
ค่ะ
รวมถึงกำลังซื้อ
ค่ะ
มันหดลงในตลาดนะคะ ร้านค้าเองก็มีการปรับตัวค่ะ ก็จากการที่ต้องรอลูกค้ามาซื้อ ก็กลายเป็นเราเอาตัวร้านค้าเนี่ยไปอยู่ในมือลูกค้านะคะมีการ
ค่ะ
contact กับลูกค้าขายออนไลน์มากยิ่งขึ้น แล้วก็ส่งของให้กับลูกค้าเอง
ค่ะ
รวมถึงตัวเราเราก็มีการปรับเปลี่ยนเหมือนกัน จากที่เราขายออฟไลน์ 100% เราก็ต้องเปลี่ยน ในการทำออนไลน์ แล้วตอนนี้เราก็เลยทำเป็นแอปพลิเคชันขึ้นมานะคะ
ค่ะ
เรียกว่าเป็น Beauty Shopping
ค่ะ
ผ่านโทรศัพท์มือถือ
ค่ะ
นะคะ เรียกว่า Carebeau Express ค่ะ
ก็คือ search เข้าไปเลย Carebeau Express ก็จะเจอเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ ในนั้นมีอะไรบ้างพี่แอน
ก็ ในนี้มันจะเป็นแอปพลิเคชันนะคะซึ่งมีในตัวของแอปพลิเคชัน
ค่ะ ค่ะ
บนมือถือนะคะ
อา
กับในส่วนของเว็บไซต์นะคะ
ค่ะ
เข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นเมนูในเรื่องของ Beauty Shopping เลย
โอ
นะคะ
้
ลูกค้าก็สามารถที่ช้อปปิ้งได้ด้วยตัวเอง เรามีเมนูตะกร้าสินค้านะคะลูกค้าสามารถเลือกช้อปปิ้งสินค้าได้หลากหลายตามที่ต้องการนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สามารถเลือกสถานที่จัดส่งได้นะคะ
ค่ะ
เลือกขนส่งที่ต้องการได้ รวมถึงเรามีระบบการชำระเงิน ให้อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นการชำระเงินด้วย QR code นะคะ
ค่ะ
เป็น wallet บัตรเครดิต บัตรเดบิต หรือว่าชำระปลายทางเราก็มีอำนวยความสะดวกให้ แล้วในตัวแอปของเราเนี่ยก็จะมีเมนูเช็คสถานะการจัดส่ง ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะรู้ว่าออเดอร์ของฉันเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วนะคะ
อืมไม่ต้องห่วงของหายระหว่างทาง
ไม่ต้องห่วงค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่เราให้เพิ่มเติมก็คือทุกยอดการสั่งซื้อของลูกค้าเนี่ย
ค่ะ
ทุก 100 บาทเราก็จะให้แต้มเพิ่ม 25 แต้ม แต้มสะสมไว้ไม่มีวันหมดอายุ
ค่ะ
แต้มเนี้ยเอากลับมาเป็นส่วนลดในการสั่งซื้อสินค้าครั้งต่อไปได้ด้วย
อืม
นะคะค่ะ
เห็นบอกว่า คำว่าโอกาสเนี่ยมันสำคัญมากในการทำธุรกิจของพี่แอนเลยแล้วก็อยากมอบโอกาสให้กับคนอื่นด้วย
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
ความที่เราทำธุรกิจมายาวนานเนอะ
ค่ะ
ก็มาเจอวิกฤตตรงนี้เราก็เห็นแล้วแหละว่ามีคนลำบากเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะ คนที่เจอสภาวะการตกงานนะคะ
ค่ะ
หรือว่ารายได้ที่มีอยู่ในปัจจุบันมันน้อยลงนะคะ
ค่ะ
รายได้ไม่เพียงพอต่อรายจ่าย
ค่ะ
เริ่มลำบากมากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็เลยมองว่าเราจะทำแอปพลิเคชันตัวนี้เราตอบโจทย์สำหรับคนที่ช้อปปิ้งออนไลน์ แล้วเราก็สามารถที่จะหาโอกาสกับแอปพลิเคชันเนี่ยให้กับคนที่ต้องการหารายได้เสริม
ค่ะ
หรือต้องการทำเป็นอาชีพก็ได้ แค่ง่ายๆค่ะ โดยการแค่คุณแชร์ลิงก์
ค่ะ ค่ะ
จากหน้าสินค้าของเราไปยังเพื่อนของคุณนะคะ
ค่ะ
เมื่อเพื่อนของคุณซื้อสินค้า
ค่ะ
จากลิงก์ที่คุณส่ง คุณก็ได้รับค่าคอมแล้ว
อา มันสามารถเช็คได้ขนาดนั้นเลยเหรอพี่แอน
นะคะ เช็คได้ทุกอย่างนะคะ คือจะบอกก่อนว่าคอนเซปต์ตรงนี้เราตั้งใจทำขึ้นมา
โอ้
เนื่องจากว่าเรามองว่าเราจะให้โอกาส
อา ค่ะ
ให้คนมีรายได้เพิ่ม โดยที่ไม่ต้องลงทุนยังไง
ค่ะ
นะคะ ไม่ต้องเสียค่าสมัคร ไม่ต้องซื้อของเราก่อนนะคะ
ค่ะ
สมัครได้ฟรีเลย แล้วก็สามารถทำธุรกิจได้ทันทีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องทำการตลาด
ค่ะ
ไม่ต้องแพ็คของเอง
โอ้โฮ
ไม่ต้องจัดส่ง นะคะ คุณสามารถทำงานได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ต้องเดินทางไปไหนอยู่บ้านก็ทำได้
ค่ะ ฟังมาขนาดนี้เป็นโอกาสเรียกว่าเป็นการสร้างอาชีพยุค
นะคะ
New Normal ยุคโควิดแบบนี้เริ่มต้นต้องทำยังไงนอกจากโหลดแอปพลิเคชันมาแล้ว Carebeau ทำยังไงต่อคะพี่แอน
ถูกต้องใช่ค่ะ ค่ะ ก็ เริ่มต้นนะคะ
ค่ะ
จะเข้ามาที่ www.carebeau.com ก็ได้ หรือจะโหลดแอป
อ๋อ
ก็ได้นะคะเข้ามาง่ายๆค่ะ
ค่ะ
ก็แค่ลงทะเบียนนะคะ
ค่ะ
เหมือนเราซื้อของในออนไลน์ทั่วๆไปลงทะเบียนก่อนนะคะ
อืมๆ
ด้วยเบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็สมัครเขาเรียกอัปเกรดเป็น VIP
ค่ะ
ฟรีทุกอย่างนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าฟรีนะคะ
โอ้โฮ
ไม่เสียเงิน เราก็ใส่ข้อมูลของเราไปนะคะ
ค่ะ
ในนั้นก็จะมีให้กรอกแหละชื่อที่อยู่ตามระบบนะคะ
อืม
แล้วก็แนบบัตรประชาชน เบอร์บัญชีธนาคารเพื่อเวลาคุณได้ค่าคอม
ค่ะ
เราจะได้โอนเงินค่าคอมตรงนี้เข้าบัญชีคุณโดยตรง
ค่ะ
ไม่ต้องกังวลว่าข้อมูลเราจะหลุดรั่วไปไหน หรือว่าคนอื่นจะเอาเงินของเราไปได้
ค่ะ
เพราะว่าเบอร์บัญชีที่ลงในระบบจะต้องตรงกับเบอร์บัญชีที่ลงทะเบียนไว้ในแอปเท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
พี่แอนเห็นว่ามีคอนเซปต์ด้วย ช้อปปิ้งออนไลน์แชร์ได้เงินออมช็อปได้เงินคืนอันนี้คือตรงคอนเซ็ปต์เลยใช่ไหมคะพี่แอน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ คืออธิบายแบบนี้ค่ะยกตัวอย่างว่าน้องมิวเนี่ย
อาๆค่ะ
สมัคร
ค่ะ
เป็นสมาชิกกับเราเรียกว่า VIP เนอะ
ค่ะ
น้องมิวซื้อของเองเพราะว่าปกติเราก็ต้องดูแลรักษาผิวพรรณเส้นผมของเราอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราซื้อของเองน้องมิวก็ได้ค่าคอม
อ
คืนเหมือนกันนะคะ
ืมอืม
น้องมิวเห็นว่าสินค้าดีใช้แล้วดีอยากส่งต่อให้เพื่อน
ค่ะ ค่ะ
น้องมิวก็แชร์ลิงก์จากสินค้าของเรานะคะไปให้เพื่อนเพื่อนซื้อใช้เพื่อนก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นลูกค้าของน้องมิวเพื่อนซื้อของน้องมิวก็ได้ค่าคอมนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ
ข้อดีของตรงนี้ก็คือว่าลูกค้าที่ซื้อของจากเราแล้วครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ครั้งต่อไปเวลาเขาซื้ออีกเขาซื้อซ้ำคอมตรงนี้ก็จะได้ของเราต่อยอดไปเรื่อยๆเขาเรียกเป็นลูกค้าผูกพันนะคะอันนี้คือสิ่งที่ดี
อื ม ค่ะ
นะคะ
สุดท้ายอยากให้พี่แอนฝากช่องทางเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนสนใจนั่งอยู่บ้านมีสมาร์ทโฟนแค่เครื่องเดียวสามารถทำมาหากินได้ขนาดนี้เริ่มต้นแล้วก็ดาวน์โหลดยังไงทำยังไงได้บ้างคะพี่แอนคะ
คือจะ เราขออนุญาตบอกความตั้งใจของเราก่อนนะคะว่าจริงๆละแอปพลิเคชันตัวนี้เราทำมาเพื่อที่จะสร้างโอกาสต่อยอด
ค่ะ ค่ะ
ให้กับ กลุ่มคนที่ต้องการหารายได้พิเศษโดยที่คุณไม่ต้องลงทุนสักบาทความเสี่ยงไม่มีนะคะเพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าคอนเซปต์ตัวนี้แค่แชร์นะคะเพื่อนซื้อของคุณได้ค่าคอมที่เหลือทางบริษัทจัดการให้หมด
ค่ะ
นะคะแล้วแอปพลิเคชันตัวนี้เรามองถึงความยั่งยืนในอนาคตนะคะว่าถ้าทุกคนเนี่ยมีความตั้งใจทำที่ดี
ค่ะ
นะคะขอให้คุณขยันที่จะแชร์อย่างอื่นเนี่ยเราทำให้เราก็ต้องการที่จะส่งมอบโอกาสดีๆตรงนี้ให้กับทุกคนแล้วเราขอการันตีด้วยความที่เราเป็นผู้ผลิตยาวนานกว่า 40 ปีเนาะเราก็มีความตั้งใจที่อยากจะผลิตสินค้าดีๆมีคุณภาพได้มาตรฐานในราคาที่ทุกคนจับต้องได้
ค่ะ
นะคะตรงนี้เป็นสิ่งที่เราขอมอบโอกาสให้กับทุกๆคนค่ะแล้วถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะคะก็สามารถติดต่อ สมัคร
ค่ะ
ผ่านทางเว็บไซต์ได้นะคะ www.carebeau.com หรือว่าติดต่อทาง LINE ก็ได้นะคะ LINE Official Carebeau Express นะคะทางหน้าเพจก็ได้ค่ะเป็น Carebeau Express online
ค่ะ
หรือว่าต้องการโทรสอบถามพนักงานก็ได้เลยนะคะ 021507790 ต่อ
ค่ะ
118 ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่แอนมากนะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะมองหาโอกาสมองหาอาชีพมองหารายได้ Carebeau Express คือคำตอบค่ะ